ถ้าหากว่าเราไม่ใส่บูชเสาเสื้อสูบนะ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้พี่น้อง FC ได้ดู ตอนนี้เสาล่างเป็นแบบนี้นะครับ สามารถใส่บูชได้ แต่เสาบนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาตับเกลียวเสาเสื้อสูบมา ทีนี้เสาเสื้อสูบนะ ดูนะ เขาทำมานะครับ ตอนนี้เสาคดแล้วนะครับ เพราะว่าต้องมีการดัดนะครับ ดัดให้มันไปเป็นแนวเดียวกันทั้ง 4 ตัวนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับ รถคันนี้เขาไม่ใส่บูชเสาเสื้อสูบมาเลยนะครับ ไม่ใส่มาเลยนะครับ ผลของการไม่ใส่บูชเสาเสื้อสูบ มันจะทำให้เสื้อสูบสไลด์ไปด้านเดียว แล้วก็ทำให้ลูกสูบวิ่งเบียดกระบอกสูบด้านเดียว ความสึกหรอมันจะเกิดด้านเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ระหว่างสองรูนี้ปกตินะครับ จะมีสองรูนี้นะ จะมีบูชเสานะครับ ถ้าตัวที่ไม่มีบูชเสานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีช่องว่างนะครับ มันจะหลวมแบบนี้ แต่ถ้าตัวมีบูชเสานะครับ นี่มันจะฟิตนะครับ พี่น้อง FC มันจะแทบจะไม่มีระยะฟรีเลยนะครับ ทุกท่านนะ นี่นะครับ เอาให้ดูนะ ตรงนี้มันจะหลวมเลยเห็นไหม นี่นะครับ ในเคสแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย เพราะว่าเราจะไปเจาะออกก็เจาะไม่ได้ เดี๋ยวเกลียวมันเสีย เกลียวมันรูดเพิ่ม วิธีการทำ วิธีการแก้ไขแบบนี้นะครับ ก็คือเสามันเป็นหัวบานอยู่แล้ว เสามันเป็นหัวบานอยู่แล้ว เราต้องเอาบูชมาใส่ พอเอาบูชมาใส่แล้วต้องตัดบูชให้เสมอกันกับขอบนะครับ เมื่อบูชเสมอกันกับขอบ มันก็ใช้หัวนูนตรงนี้นะครับ เป็นตัวบังคับนำศูนย์นั่นเองนะครับ พี่น้อง FC นะ มันก็จะไม่เคลื่อนที่โยกย้ายไปเยอะนะครับ พี่น้อง FC เอาละ คลิปนี้เอามาเล่าสู่พี่น้อง FC ได้ฟังเท่านี้ครับ